Hello สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาจารย์บาร์บี้ชิสานะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาก็บาร์บี้ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ช่องของเราเป็นอันดับหนึ่งเรื่องของ ปัญหารักสามเศร้านะคะ ปัญหาความรักต่างๆ การดึงแฟนเก่ากลับมานะคะ ผูกจิตผูกรักอะไรก็ตามแต่นะคะ วันนี้มารุกสบายชิวๆแต่จริงๆนะคะแล้วบาร์บี้นะคะสำหรับเดือนนี้นะบาร์บี้จัดโปรหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ ใครที่ เอ่อเข้ามาขอคำปรึกษาผูกจิตผูกรักหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ จะแถมเครื่องรางไปให้ อันนี้คือจะช่วยในเรื่องของการเสริมเสน่ห์โดยเฉพาะเลยความรัก เมตตามหานิยมอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ยังไม่มีจัดจำหน่ายนะ อันนี้บาร์บี้ทำมาเพื่อแถมนะคะ เพื่อแถมเท่านั้นเลยนะคะ เป็นครั้งแรก ที่บาร์บี้จัดโปรหนึ่งแถมหนึ่งดังนั้นใครสนใจก็แอดไลน์มาได้ที่ไลน์แอดบาร์บี้ชิสานะคะ ของแถมมีจำนวนจำกัดนะ ถ้าใครช้าก็อาจจะไม่ได้รับก็ขออภัยด้วยนะคะหนึ่งออเดอร์ หนึ่งแถมหนึ่งไปเลยนะคะอ่ะมาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะ random ไพ่อยากจะบอกอะไร ขอพลังงานไพ่หน่อยค่ะ RanddomReading ไพ่อยากจะบอกอะไรคะ ขอพลังงานไพ่หน่อย อ่ะมาพี่ขอประชาสัมพันธ์นะคะ เดี๋ยวเราจะมีการจัดนะคะ สอนไพ่ยิปซี ใครที่สนใจอยากจะเรียนไพ่ยิปซีนะคะ ตัวต่อตัว แอดไลน์มาได้ที่ไลน์แอดบาบี้ชิสาได้เลยนะคะบาบี้จะจัดการสอนไพ่ยิปซีนะคะ ใครสนใจแอดไลน์มาได้เลยนะคะ มาเริ่มเลยค่ะ สาม ถ้วยนะคะสิบ ไม้เท้า Ace of Pentacles The Devil อู้ เก้าดาบ แสดงว่ามันเป็น third party เป็นรักตัวเลือกใช่ไหม เป็นรักสามเศร้านั่นเองนะคะ มาบี้รู้สึกว่าคุณอดทน กับสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่มันเป็นรักซ้อน รักสามเศร้าเนี่ยมาสักระยะหนึ่งนะคะ คุณต้องการเป็นอิสระนะคะ The Fool นะ คุณต้องการที่จะเป็นอิสระกับเรื่องนี้ว่าสรุป ความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อ จะเอายังไง เธอจะเลือกใคร เธอจะเลือกฉัน หรือเธอจะเลือกคนนั้น หรือเธอจะเอาคนไหน ให้เธอพูดออกมาเลย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นอะไรที่แบบ คุณเองก็อยากรู้ละกันว่าสรุป ไอความสัมพันธ์ที่มันยืดเยื้อ ที่มันเป็นรักซ้อน รักสามเศร้าเนี่ย เมื่อไหร่มันจะคลี่คลาย เมื่อไหร่มันจะจบลง เมื่อไหร่จะแบบ เออ เคาะสักทีบอกมาเลยว่าสรุปแล้วจะเอายังไงนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ เออแต่ก็ต้องยอมรับเลยนะว่าตัวคุณเองอะ เหมือนแบบไม่อยากเป็นคนตัดสินใจ คุณไม่ได้อยากเป็นคนแบบ ตัดสินใจว่าเออฉันจะไปต่อหรือจะจบ คือคุณน่ะอยากจะโยนความรับผิดชอบเนี้ยให้กับคนของคุณนะคะ ขอจิบน้ำก่อน คุณอยากจะรับเออโยนความรับผิดชอบนะคะ ให้เขาคนนั้นเนี่ย เป็นคนที่แบบเออพูดออกมาสิ พูดออกมาเลยว่าสรุปแล้วเธอจะเอายังไง นะคะ เพราะตัวคุณเองอ่ะก็ไม่อยากที่จะแบบว่า ตัดสินใจผิดพลาด และทุกครั้งที่คุณยื่นข้อเสนอ ทุกครั้งที่คุณบอกไปว่า เออ แล้วสรุปเธออ่ะจะเอายังไง เธอจะคบกับฉันไหม หรือเธอจะเอายังไง ทุกครั้งอ่ะมันก็เกิดแต่การทะเลาะ ทะเลาะกันตลอดนะคะ คือมันย้อนแย้งในหัวอะเหมือนตัวตัวของคุณเองอ่ะ มันมีสอง สอง สองร่างในหัว ก็คือมี Angel กับ Devil เนาะ มันจะมีความย้อนแย้งในหัวระหว่าง เอ่อ นางฟ้ากับนาง นางมารร้ายเนาะ คือบางครั้งอ่ะ คุณก็อยากเอาชนะ แบบไหนๆ ไหนๆ เราก็แบบ คือเรื่องอะไรเราต้องแพ้อะ ไม่ว่าคุณจะมาก่อนหรือมาทีหลัง แต่คุณเองก็รู้สึกว่า แล้วทำไมฉันต้องแพ้ด้วย แบบ ฉันเองก็ ลูกพญานาหมื่นนะ <laughs> ฉันก็ลูกพญานาหมื่นนะ ทำไมฉันต้องยอมแพ้กับความสัมพันธ์นี้ ในเมื่อ แบบ เออ ในเมื่อฉันก็มีดี อะไรอย่างเงี้ย คุณก็ไม่ยอมเหมือนกัน แต่กับตัวเขาเอง เขาก็รู้สึกว่า เขายังเลือกไม่ได้นะคะ ยัง ยังไม่อยากตัดสินใจอะไร ส่วนตัวคุณเองก็ อยากนะคะ ต้องการให้เขาเนี่ยตัดสินใจออกมาเลยว่า แล้วยังไงสรุปเธอจะเลือกใครอะไรอย่างเงี้ยนะคะ The Lover เนาะ บอกตามตรงเลยคุณเองก็ทั้งรักทั้งหลงเขาแหละนะ บางคนเนี่ยก็เชื่อเลย เชื่อมั่นเลย ทั้งๆที่ความสัมพันธ์เนี่ยมัน มันอาจจะไม่ถูกต้อง แต่ก็เชื่อมั่นว่าคนนี้แหละคือคู่ฉัน เออแบบ ไม่รู้ว่าเชื่อถูกหรือเชื่อผิดนะ แต่ว่าเชื่อมั่นเลยว่าคนคนนี้แหละ คือคู่ยังไงก็คือคู่ คู่ฉันแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่รู้ไปเอาความมั่นใจมาจากไหน แต่ว่าค่อนข้างเชื่อนะคะ ซึ่ง บาร์บี้สามารถดับความมั่นใจให้คุณได้ ถ้าคุณอยากรู้เรื่องคู่นะคะ มันก็จะมีโปรโมชั่นที่แบบดูแบบอัดคลิปอะ เออ เดี๋ยวจะบอกให้เลยว่าคนนี้คือคู่ไหม แต่ประเด็นคือคุณกล้าที่จะเข้ามาดูกับเราหรือเปล่า แค่นั้นเอง นะคะ เพราะหลายคนเป็นเยอะมากนะคะ suffer อยู่กับความสัมพันธ์ที่มันเป็นรักซ้อนแบบมีความเชื่อผิดๆอย่างเงี้ย แล้วบางคนไปเจอแบบไปขอคำปรึกษาคนที่ผิดอย่างเงี้ย แบบก็ก็โดนโดนโดนหลอกโดนให้ความหวังไปเรื่อยนะคะ ก็ถามว่ามีโอกาสที่จะเป็นคู่ไหมมันก็มีแต่ว่าวิมองว่ามันเป็นคู่กรรมมากกว่านะคะ ความเป็นคู่มันมีได้หลายประประเภทเลย แต่ว่า แล้วอีกอย่างหนึ่งคนของคุณเนี่ยเขายังมีความรักอิสระอยู่เนาะทุกครั้งเนี่ยคุยกันไม่ได้เลยพอคุยเปิดประเด็นเรื่อง สรุปเธอจะไปเลิกกับครอบครัวไหมหรือสรุปเธอจะเอายังไง ถ้าเปิดประเด็นนี้ปุ๊บ ทะเลาะกันบ้านแตกทุกทีเลยนะคะ ประจำเลยนะ ดังนั้นแล้วอ่ะ ตัวคุณเองอ่ะรู้สึกว่าแบบอยากเดินออกมาแบบเชิดเชิดเลยแบบไม่อยากสนใจเขาแล้วอ่ะแต่ ตอนเนี้ยยอมรับตามตรงเลยว่ายังทำไม่ได้นะคะยังยังไม่สามารถนะคะที่จะ ทำได้ดูเลยนะคะยังทำไม่ได้นะเอามาดูกันต่อนะคะ ถ้าอยากจะบอกอะไรต่อ ก็จะบอกว่าคุณรักเขามากแหละนะคะแบบเห็นแล้วแบบสเปคเลยอ่ะ มันก็จะยากนะคะ The Chariot อืม เอาเป็นว่าถ้าคุณตั้งใจที่จะ move on จริงๆคุณทำได้แต่ว่า เพราะว่าคุณเองก็ลึกๆอ่ะอย่างที่บอกว่ามันเป็นร่างนางฟ้ากับร่างนางนาง Devil กับ Angel เนาะ ลึกๆบี้เชื่อว่าคุณเนี่ยคิดแบบเชื่อมั่นในตัวคุณเองนะว่าคุณอะมีดีนะคะ คุณมีดีเลยแบบฉันก็ไม่ไม่ธรรมดานะคะ Ace of Wands นี่นะคะ หน้าที่การงานก็ประสบความสำเร็จแบบมีเงินมีทองมีอะไรต่างๆนะคะ King โอ้โหบอกเลยทำไมคนที่ทำงานเก่งหรือแบบชีวิตที่มันมันมันมีแบบ มีเงินมีอีโก้มีศักดิ์ศรีเนี่ย มักจะเจอแต่แบบความรักที่แย่ๆเนาะ อันนี้แปลกมากเลยพี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน คุณพื้นฐานในดวงของคุณเองคุณก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จในความรักอยู่แล้ว แบบแฟนเก่าคุณอะคนเก่าอะคนที่แบบเลิกกันไปแล้วอะที่ไม่ใช่คนนี้นะ หรือคนนี้อาจจะเป็นคนเก่าที่คุณกลับมาคบก็ได้มันมันเป็นได้หลายแบบนะคะ เขาก็ทำให้คุณเจ็บแสบอยู่เหมือนกัน ดังนั้นก็ต้องยอมรับตรงๆเลยแหละว่าคุณก็ค่อนข้างมีปม ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อยู่พอสมควรเลยแหละ นะคะ รู้สึกว่าตัวเองมีกรรมอะซึ่ง ถามว่ามีกรรมไหมก็ต้องยอมรับว่ามีนะคะเป็นกรรมจากอดีตชาติคือบางทีเราก็ไม่รู้นะเมื่อก่อนมาบี้เป็นนะก่อนแก้กรรมอะก่อนแก้กรรมความรักอะทุกคน บาร์บี้รู้สึกว่าแบบเอาจริงป่ะในชาตินี้นะเอาในชาตินี้เลยนะเอาแบบ เหมือนเราไม่ได้งมงายนะอันนี้พูดแบบพูดกันแบบว่าไม่ได้งมงายแต่พูดในเชิงแบบ ความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจโชคชะตาว่าแบบ เออทำไมเราแบบ ที่ผ่านมา ในความรักอะเราก็ไม่เคยนอกใจใครนี่หว่าแบบบางทีเราก็อาจจะมองเห็นคนอื่นอะที่เขาแบบ เออทำไมเขาดูแบบ ดูนิสัยแย่กว่าเราผู้หญิงบางคนที่แบบ ทั้งวีนทั้งเหวี่ยงทั้งเจ้าชู้ แต่ทำให้เขาถึงโชคดีแบบได้เจอคนที่ที่รักเขาอะไรเงี้ยแต่กับเราอะคือเราทั้ง ยอมเราทั้งดีเราทั้งไม่นอกใจแต่เรากลับเจอความรักที่ล้มเหลวแบบบางทีมันเป็นอะไรที่มัน control ไม่ได้นะคะ ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าตัวคุณมีกรรมในอดีตชาติคุณอาจจะโชคดีในเรื่องของการงานนะคะ เขาเรียกว่า lucky in game ไหมเออแต่แต่แบบไม่ lucky in love อะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งมันเป็นบ่อยมากกับผู้หญิงที่ทำงานเก่งหรือผู้ชายที่ทำงานเก่งนะคะ อันดับแรกเลยถ้าตัวคุณอะดวงตามนี้นะสมมติว่าคุณมีพลังงานดึงดูดที่มาเจออาจารย์แล้วก็ ดวงคุณมีพลังแบบในการรู้สึกว่าอารมณ์รู้สึกประมาณเนี้ยนะคะก็สามารถมาแก้กรรมได้ก็คือมันจะดีขึ้นนะคะมันจะดีขึ้นนะ เพราะว่าคุณเองก็เหมือนแบบเคยล้มเหลวในเรื่องของความรักมาแล้วคุณก็ไม่อยากล้มเหลวอีกครั้งหนึ่งอาจจะเป็นด้วยข้อจำกัดอะไรบางอย่างหนึ่งเช่นคุณอาจจะเคยผ่านการแต่งงานมาหรือ คุณอาจจะรู้สึกว่า คุณอายุเยอะแล้วนะคะคุณไม่อยากเริ่มต้นใหม่กับใครแล้วคุณก็ค่อนข้างแบบปิ๊งคนนี้ด้วยแล้วหลายๆคนที่พี่เจอนะ ส่วนใหญ่เลยนะก็มักจะแบบพูดว่า เนี่ยอาจารย์แบบ ที่ผ่านมาไม่เคยเปิดใจให้กับใครเลย ไม่เคยเปิดใจเลยคนนี้คือคนแรกอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางบางคนแบบปิดกั้นความรักมานานมากเลยนะ ที่มาปรึกษาอาจารย์หลังไมค์ แล้วแบบโหนี่คือแบบ ไม่ได้เปิดใจมานานมากแล้วก็รักคนนี้มากๆแต่แบบแล้วแล้วฉันบอกบอกเขาทุกอย่างว่า ว่าเออฉันเคยผ่านอะไรมาบ้าง ฉันเคยล้มเหลวในความรักอะไรมาบ้างแต่สุดท้ายอ่ะ เขาก็ทำให้เราเสียใจอยู่เหมือนเดิมอะไรเงี้ยก็รู้สึก คุณก็อาจจะรู้สึกแบบ มีความน้อยเนื้อต่ำใจอะว่าเออทำไมแบบ ก็รู้นี่ว่าเราผ่านอะไรมาแต่ทำไมถึงแบบกล้าที่จะทำร้ายจิตใจเราอะไรประมาณเนี้ยเป็นฟีลประมาณนี้หรือไม่หรือบางคนอ่ะไม่ได้อยากจะเป็นมือที่สามของใครตั้งแต่แรกนะอันนี้คือเยอะมากในสถิติที่อาจารย์ให้คำปรึกษาของของแบบ คนไทยละกันนะ ไม่ได้อยากเป็นมือที่สามของใครแต่ว่า โดนหลอกอะเออไอ้มุกควายมุกโง่ๆที่แบบเดี๋ยวจะไปเลิกกับเมียแล้วหรือเวลาที่คุณโทรไปแล้วเขาไม่ค่อยรับอะ อะไรอย่างเงี้ยคนเราถ้าเป็นแฟนกันอะ ยังไงมันก็รับสายแฟนอยู่แล้วทุกคนเอาจริงๆเหมือนแต่ก่อนอะเบี้ยไม่เคยเจอความรักที่มันคบซ้อนมาก่อนไง แล้วด้วยความที่แบบเราก็ต้องเจออะเราเป็นอาจารย์คนเราก็ต้องเจอใช่ป่ะเพราะว่าถ้าเราไม่เจอเราจะ ไปให้คำปรึกษาคนอื่นได้ยังไงถูกไหมเราก็ไปเจออะอีอีความรักที่มันแบบว่าโทรไปแล้วไม่รับเนี่ยนะ อ่ะไม่ไม่ใช่ว่า งี่เง่าแบบหมายถึงว่าเขาทำงานอยู่อันนี้ไม่เกี่ยวนะแต่แบบเวลาแบบเวลานอนอ่ะทุกคนมัน เวลาแบบที่จะต้องนอนอ่ะคือ ถ้าเป็นความรักเบสิกเลยนะสมมติเอานี้อันนี้คือการแบบโดนหลอกนะ ใครๆก็ต้องอยากคุยกับแฟนก่อนนอนเว้ยคือมันแบบมันน้อยมากที่แบบว่าเฮ้ยเนี่ยแบบกลับบ้านแล้วเหนื่อยแบบไม่คุยนะเปล่าค่ะมันมีเมียอยู่บ้านมันนะคะอย่าไปเชื่อนะ คนเราเป็นแฟนกันอ่ะมันต้องอยากคุยอยากอยู่ด้วยกันอยู่แล้วนะอันนี้คือวิธีสังเกตแต่ถ้าคุณไม่ได้มีเมจิกไม่ได้รู้สึกว่าเอ้ยมีเซนส์แบบหรือบางทีเราอาจจะไม่รู้ตัวว่าเราหลอกตัวเองอย่างเงี้ย ก็มาถามมาบี้ได้เพราะว่าหลังไมค์บี้จับได้ทุกคนเลยด้วยซ้ำนะว่าบางคนอ่ะมาแบบไม่รู้เลยนะว่าแฟนตัวเองมีกิ๊กอ่ะแต่พอแบบมาเปิดไพ่กับบี้อ่ะรู้เลยแต่แบบอาจารย์มันไม่สบายใจอ่ะกลัวไม่อยากดูกับอาจารย์เลยแบบ กลัว กลัวแบบ กลัวเจอกลัวเจอกิ๊กอ่ะ คือเนี่ยอาการเนี้ยมันคือคนโง่ หลอกตัวเอง หลอกตัวเองอยู่คือหลายคนเป็นมากไม่กล้ามาเจอบี้ แล้วก็บอกว่าเฮ้ยอาจารย์ค่าตัวแบบค่าตัวสูงแต่ถามว่าทำไมค่าตัวสูงแต่รีวิวเยอะแล้วก็อยู่ตรงเนี้ยมาเกือบสิบปีละ เกือบสิบปีละ นะเห็นหน้าเด็กๆแบบนี้แต่ฉันอยู่มานานมากนะฉัน born to be มากเพราะว่าแบบ ทำไมอ่ะทำไมแบบเรากล้าที่จะหลอกตัวเองแต่เราไม่กล้าที่จะยอมรับความจริงแบบไม่อยากดูกับอาจารย์เลยอะกลัวจังเลยกลัวรู้ความจริง อืม ก็หลอกตัวเองไปวันๆน่ะเนาะเข้าใจไหม อย่าหลอกตัวเองทุกคนคือโดน คนอื่นหลอกเราก็โง่พอแล้วอย่าหลอกตัวเองอันนี้อาจารย์พูดตรงนะขออภัยที่แบบว่าพูดตรงแต่แบบคนอื่นหลอกเราก็โง่พอแล้วคือแบบ เหมือนแบบผัวเราไปมีเมียน้อยอีเมียน้อยก็หาว่าเราโง่พอแล้วเรายังจะหลอกตัวเองอีกหรอไม่ได้ทุกคนเราต้องรู้ความจริงนะคะนะ ห้ามหลอกตัวเองนะห้ามหลอกตัวเองอ่ะดูซิแล้วคนกลางของเราเนี่ยเขาจะเคลียร์ปัญหาไหมอีรักซ้อนรักสามเศร้านี้ อบี้อาจจะพูดแรงนิดนึงเดท มันไม่เคลียร์อะไรเดทคือแบบอารมณ์แบบทนไม่ได้ก็เลิกไปสิแบบอะไรแบบเนี้ย แบบถ้าเธอทนไม่ได้เธอรับในสิ่งที่ฉันเป็นไม่ได้ความเหี้ยของฉัน เธอก็เลิก แต่ถามหน่อย ใครจะไปรับมึงได้ <laughs> วันที่เราหมดกรรมอะ วันที่เราหมดกรรมเท่านั้นแหละ เราถึงจะแบบ เออ กูไปแล้ว <laughs> ถึงบอกไง ลองมาแก้กรรมก่อน เราอาจจะ มีกรรมก็ได้นะ หลายๆคนเป็นนะ เวลาแก้กรรมเสร็จปุ๊บ เลิกเลย เลิกได้เฉยเลย แบบ เลิกเป็นเมียน้อยเขาได้เฉยเลย หรือว่า คือ พี่ไม่ได้อาบูริจี้เมียน้อยเลย คือคนที่เป็นรักซ้อนก็มาให้บี้ช่วยเยอะ เยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะมาก่อนหรือมาทีหลัง แต่ว่าอันนี้พูดถึงเรื่องจริง เราอาจจะมีกรรมที่แบบ เออ คบกับใครก็ไม่ชัดเจน คบกับใครก็เป็นรักซ้อนไง แต่พอเหมือนเราแก้ตรงนี้ปุ๊บ เอ้า ผัวที่ดีคือผัวใหม่เฉย เจอคนใหม่ที่ดีกว่าก็มีนะคะ ดังนั้นแบบอย่าไปเสียเวลานานกับคนที่ไม่ใช่คู่นะคะ อย่าไปเสียเวลานานนะ แฮงแมนมันออกมาไม่ได้ไง คือมันอะไอตัวคนกลางอะมันไม่เลือกหรอก เพราะว่ามันทำไมรู้ไหม มันรู้ว่าเราอะโง่ <laughs> ขอโทษนะทุกคน แบบ มันรู้ว่าเราแบบไม่ไปไหนจากมันหรอก เพราะว่ามันทำแบบนี้มากับเรามาหลายครั้งแหละ แต่ก็รู้สึกว่าเราอะยังยังอยู่กับมันนะคะ เป็นของตาย ให้มันหลอกใช้อะ ทุกคนปิดเลย ปิด ปิดคลิปอาจารย์เลย บอกว่าอาจารย์พูดแรงปากลายมาก จัสติกอะ ก็ไม่ว่าคุณจะมาอะถ้าคุณมา มาทีหลังเนาะ เขาน่าจะเลือกคนของเขาแหละ แต่เขาอาจจะแบบ ใช้มุกควายแบบล่อ ล่อ ล่อลวงเรานั่นแหละ แบบเออให้เราอยู่แบบเอ้ยเดี๋ยวจะเลิกเดี๋ยวจะหย่าแล้วอะไรต่างๆเนาะ อืม แต่เขาอาจจะเบื่อกันจริงๆก็ได้นะ เออ คู่เขาอาจจะมีปัญหาจริงๆนั่นแหละ แต่เพียงแต่ว่ามันไม่ยอมหย่ากับเมียมันไง อืม เขาไม่ยอมเลิกกับแฟนเขาไง นะคะ เขาก็เลือกความถูกต้องอะ ถ้าสมมติว่าคุณมาทีหลังเนาะ แต่ถ้าคุณมาก่อนอะ เขาก็เลือกคุณ แต่ถามว่าเขาเลือกคุณแล้วคะ เขาให้คุณค่าคุณไหม เขาเลือกคุณ เพราะคุณเป็นของตายของเขาไง เนี่ย เพราะคุณยอมโง่ให้เขาหลอกไง เบียร์ไม่ได้ขยี้นะ แต่ว่า คือ อาจารย์ช่วยให้คนอะหลุดพ้น หรือว่าอาจจะช่วยให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้น ไม่ได้บอกว่าให้เลิก แต่ว่า บางทีอะอย่างที่บอกหลอก ใครจะหลอกหลอกได้อย่าหลอกตัวเองนะคะ นะ มันต้องมีใครสักคนหนึ่งแต่งงานแล้วแน่ๆนะคะ เขาอาจจะแต่งงานแล้วอะไรเงี้ย อยู่ไกลกันกับแฟนหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ คุณอาจจะเจอกันที่ทำงานก็ได้เนาะ อืม แล้วก็ระวังเรื่องความสัมพันธ์ของต่างชาติต่างประเทศให้ดีนะ บางทีคุณอาจจะไม่รู้ว่าเขาเนี่ยแบบ มีลูกมีเมียอยู่แล้วที่ประเทศเขาหรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้ อันนี้ต้องระวังนะคะ สืบดีๆนะ สืบดีๆนะคะ ว่าเขาแบบเป็นยังไงเนาะ ก็พื้นฐานเบสิกเลยอะคุณมีกรรมเรื่องนี้แหละ นะคะ เรื่องรักซ้อนเนี่ย เจอประจำไม่ว่า ไม่ว่าจะเปลี่ยนคน เปลี่ยนแฟนก็เจอนะ ต้นเหตุนะบี้บี้คิดว่ามาแก้กรรมดีกว่านะคะ แก้กรรมจะดีขึ้น จริงๆ เมื่อก่อนบี้เจอแต่คนแบบ โอ้ยสารพัด แต่ก็มานั่งคิดเนาะว่าเออถ้าเราไม่เจออะไรแบบนี้เราก็ไม่สามารถที่จะให้คำปรึกษาคนได้อะ เข้าใจที่บี้พูดใช่ป่ะ แต่ว่าอย่าเจอเลย หลังจากแก้กรรมก็ดีขึ้น ดีขึ้นเยอะมากนะคะ ทุกอย่างการเงินก็ดีขึ้นนะ ถ้าคุณให้เขาเลือกอะบี้ก็เอาจริงๆเขาเลือกแล้วแหละ อย่าไปอย่าไปถามคำตอบ คำตอบที่มันเป็นคำพูดอะ จะตอแหลยังไงก็ได้ จะแบบ จะพูดยังไงก็ได้อะทุกคน จะเฟก จะเมค จะแบบ โอ๊ยฉันรักเธอ แต่แบบ ฉันจะต้องอยู่กับเมียฉัน เพราะบลาบลาบลา แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดอะ เราโตแล้ว เราอายุเยอะแล้ว เราอย่าให้คำพูด มัน เหนือการกระทำนะคะ ดูจากการกระทำเลย มันรักเราจริงไหม มันรักเรามากกว่าเมียมันไหม ถ้ามันรักเรามากกว่าเมียมัน มันต้องย้ายมาอยู่กับเรา ใช่ไหม หรือไม่ใช่ว่า โอ้โห กลับบ้านไปโทรไปไม่รับอะไรอย่างเงี้ยนะ หรือว่าจะเลิกกับแฟนแล้ว แต่แบบ มึงยังนอนด้วยกันทุกวันน่ะ คือมันไม่ make sense น่ะ มัน nonsense มันแบบ มัน มัน มันหลอก หลอกทำไมอ่ะ เออ มันเข้าใจปะ แล้วเราก็อย่าไปยอมให้เขาหลอก คือพูดมันพูดอะไรก็ได้ ทุกคนพูดไปเถอะ พูดมัน เนี่ย อาจารย์จะพูดว่าอาจารย์รักใครแบบ รักผู้ชายเป็นร้อยคนก็ได้ มัน ธรรมดามาก ถูกปะ เราต้องมองนะคะ ที่การกระทำนะคะ มองที่การกระทำดีที่สุดเนาะ มาดูทางออกแล้วกัน ถามไพ่แล้วกันนะคะ แล้วจะเอายังไงดีคะ กับความสัมพันธ์พวกนี้นะคะ จะทำยังไงกับความสัมพันธ์ดี Justice อะ ให้เลือกความถูกต้องมากกว่าความถูกใจ ถ้าวันนี้คุณ คุณ ไม่ได้ถูกต้องอะ ก็ เพราะสุดท้ายแล้วอะ อืม นั่นแหละ ความถูกต้องอะ มัน มันเป็นอะไรที่แบบต้องเลือกอยู่แล้วอะ แต่ในกรณีที่คุณเนี่ย ต้องทำงานร่วมกันนะ แบบนี้ขอบอกก่อน มัน เพราะว่ามันขึ้นหลายคนมาก อาจจะแบบเจอกันที่ทำงานหรืออะไร อาจจะต้องลาออกเลยนะ ถ้าสมมติว่าอยากจะ move on จริงๆ แต่อย่าเพิ่งไปลาออกนะคะ ตอนนี้นะ แบบเรามาปรึกษาหลังไมค์ดูก่อน แบบ มันอาจจะไม่ใช่ แรนดอม ของคุณก็ได้ แต่ว่าคือมันยากมากนะคะ เราก็บอกเลยว่าพื้นกรรมพื้นดวงของคุณน่ะ มีกรรมหนัก เรื่อง เรื่องนี้อยู่แล้วอะ เป็นทุนเดิมอะ รู้สึกน้อยใจโชคชะตาใช่ไหมว่าทำไมแบบถึงเจอแต่แต่อะไรแบบนี้ ทำไม ถ้าให้เพลงใช่ปะ ถ้าแบบวันนี้จะมอบเพลงให้ จะมอบเพลงโปรดเธอรัก บอกหน่อยเธอรัก แบบทำไมเมื่อมีรัก ฉันจึงต้องช้ำใจ อะไรเงี้ย คือเหมือนแบบ จริงๆแล้วอ่ะ ถ้าไม่ใช่คนนี้นะ คุณอาจจะแบบไม่ได้อยากจะเปิดใจให้กับใครด้วยซ้ำ แบบแรกๆคุณอาจจะไม่ได้อยากเปิดใจให้กับเขาด้วยซ้ำ เพราะว่าคือคุณน่าจะผ่านมรสุมในเรื่องของความรักอะมาเยอะมากๆแล้ว แล้วก็แบบรู้สึกว่าแบบเออไม่ไม่ค่อยอยากเปิดใจให้กับใครเลยที่เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม ถ้าแนะนำเนาะ จริงๆอ่ะ บี้ก็แอบรู้สึกว่า มันอาจจะยังไม่ใช่เวลาที่คุณจะ move on นะ แต่ ถ้าคุณ move on ได้ ก็ move แต่ถ้าคุณอยากไปต่อกับคนนี้จริงๆ คือบางทีมันอาจจะเป็นคู่ของคุณจริงๆ คือบี้ไม่ตัดสิน เพราะว่านี่มันเป็น random ไง คุณอาจจะลองแก้กรรมตัวคุณเองก่อน หรือไม่คุณก็อาจจะลองแก้กรรมคู่ เพื่อแบบสมมติถ้าคุณอยากไปต่อกับคนนี้จริงๆ คุณอาจจะลองทักมาแล้วก็แบบเอ้ยอยากแก้กรรมคู่เผื่อความสัมพันธ์นี้มันดี มันจะได้ดีขึ้น เพื่อที่จะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ เพื่อที่จะทำให้แบบเออเราเราเราถือว่าเราลองเราลองเต็มที่กับความสัมพันธ์นี้ดู ถ้าสุดท้ายแล้วมันไม่ใช่อ่ะ มันก็คือไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าในท้ายที่สุดแล้วอ่ะ บี้บอกเลยนะ ถ้าคุณแก้ตรงเนี้ย คุณจะได้เจอคู่คุณจริงๆ แล้วคู่จริงๆเนี่ยอาจจะเป็นคนนี้ที่เขากลับใจก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนใหม่ก็ได้นะคะ ที่เข้ามา เพราะ ใบสรุปมันดีมากทุกคน ดีมาก ดีมาก เอาจริงๆ บาร์บี้นั่งอ่านคลิปตั้งแต่เริ่มยันจบอะ คือมีแต่ แบบหลายๆคนอาจจะคิดว่าอาจารย์หลอกด่ากูปะเนี่ย บางคนอาจจะแบบว่า ปิดคลิปไปแล้วตั้งแต่แรก แต่คือเสียใจกับคนที่ปิดคลิปไปด้วยนะ เพราะว่า ไพ่สุดท้ายมันดีมากจริงๆ มันดีแบบดีมากแบบ เอาจริงแบบ ไม่คิดว่ามันปิดจบสวยขนาดเนี้ย เนาะ คุณแค่ อาจจะต้องหนังที่บอกอะค่ะว่าลองแก้กรรมดูหรือไม่คุณก็อาจจะแบบ ต้องต้องทำทุกอย่างให้มันถูกต้องอะ หรือวินาทีที่คุณเลือกเลือกตัวคุณเอง วินาทีที่คุณเลือกความยุติธรรม วินาทีที่คุณเลือก เลือกรักตัวเอง วินาทีที่คุณเลือกความแฟร์ หรืออะไรก็ตามแต่ที่มันถูกต้องอะค่ะ บี้เชื่อว่าจักรวาล แล้วก็บี้เชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างอะมันจะให้ความยุติธรรมกับคุณเอง หรือแม้กระทั่งคนที่คุณแบบ อีอีคนกลางของเรานั่นแหละ เขาจะให้ความยุติธรรมกับเรา นะคะ เพราะในท้ายที่สุดอะการที่คุณยอมเขา หรือการที่คุณยอมเป็นของตายอะไรก็ได้ค่ะ จะรักฉันก็ได้ค่ะ ไม่รักฉันก็ได้ค่ะ หรืออะไรก็ตามแต่ที่คุณยอมตั้งแต่แรกอะ มันทำให้คนคนนี้เคยตัวแล้วมันก็ทำให้คนคนนี้รู้สึกว่าเออฉันไม่ต้องแบบดิ้นรนอะไรก็ได้สุดท้ายเธอก็รักฉันอยู่ดีอะไรไป feel นั้นแต่ถ้าคุณตัดสินใจที่แบบเออ ไม่ไปต่อแบบตัดจบแล้วก็แบบว่าชัดเจนไปเลยว่าถ้าเธอไม่ไม่ไม่ commitment หรือไม่แบบให้ฉันเท่าที่ฉันอยากได้ฉันจะไม่ไม่ชัดเจนกับเธอเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยถ้าคุณแบบเลือกตัวเองก่อนเลือกความถูกต้องก่อน คุณจะได้เจอนะแล้วก็บี้ก็บอกเลยว่าปิดจบสวยมากนะคะสุดท้ายแล้วคุณจะได้ลงเอยกับคู่ของคุณอาจจะเป็นคนนี้หรืออาจจะเป็น คนใหม่ก็ได้นะคะ ถ้าคุณตัดจบกรรมทั้งหมดนะคะคุณจะได้เจอแล้วบอกว่าเป็นคู่แท้ที่ดีมากๆด้วยนะคะอาจารย์บอกเลยว่าสุดท้ายมันจบดีมากดีมากจริงๆมากจนไม่รู้จะอธิบายยังไงเดือซันคือไพ่ที่ดีที่สุดไม่มีอันไหนดีกว่านี้แล้ว ดังนั้นวันนี้นะคะขออนุญาตถึงแม้ว่าแรกๆมันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ขออนุญาตเป็นสาธุเก้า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 ค่ะเก้าเก้าเก้า สามตัว สาธุเก้าเก้าเก้า manifest ด้านล่างเลย ขอให้คลิปนี้เป็นของเรานะคะอาจารย์จะไปกดไลค์ช่วย manifest สำหรับคนที่ พิมพ์เท่านั้นนะคะแล้วก็ขอให้คลิปนี้เป็นของเราจริงๆใครที่ไม่อยาก เจอคู่นะคะไม่อยากสุดท้ายแบบความคือเจอความรักที่ไม่ดีมาเท่าไหร่เนี่ยสุดท้ายลงเอยอย่างดีนะ ถ้าใครที่อยากให้คลิปนี้เป็นของเรานะบอกเลย พลังงานดีมาก สาธุเก้าเก้าเก้ามาแล้วก็พิมพ์อธิษฐานมานะคะแล้วเดี๋ยวอาจารย์ไปกดไลค์ให้ขอให้เป็นจริงนะขอแค่คนพิมพ์เท่านั้นนะคะใครที่ไม่พิมพ์ก็ ก็ถือว่าฟังแบบฟังผ่านๆหูไปนะคะอาจจะไม่ได้รับพลังงานวันนี้ไป เฮ้ยมันดีมันดีบอกเลยมันดีนะคะคนที่เคยผ่านความรักที่เจ็บปวดมาจะเข้าใจว่ามันมันดีแค่ไหนสุดท้ายแล้วเราเห็นดาราหลายๆคนอะอย่างแก้มบุ๋มเอยแบบ หลายคนน่ะที่เขาแบบผ่านเรื่องราวเลวร้ายมาแต่สุดท้ายมันลงเอยดีอะมันจะเป็น feel นั้นเลยทุกคนอย่าลืม manifest ด้านล่างนะคะนี่สำคัญมากเนาะแล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนๆที่เราเห็นว่าเขาแบบเจอความรักไม่ดีอะได้ได้ ได้พบด้วยนะคะได้ได้เห็นคลิปนี้ด้วยละกันเนาะ มาดูลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์ต่อชาวกองนี้นะคะ มีราศีพิจิกนะคะราศีมังกรราศีมิถุนนะคะแล้วก็ราศีกรกฎนะคะอย่าลืมโปรโมชั่นหนึ่งแถมหนึ่งนะแถมทุกออเดอร์เลยมีของแถมให้ทุกออเดอร์เลย เสริมเสน่ห์แบบ เลิศมากจริงๆนะคะไม่เคยจัดโปรหนึ่งแถมหนึ่งเลยนี่คือครั้งแรกนะคะแล้วก็ครั้งเดียวของหมดไม่เติมแล้วนะทุกคนนะซื้อกี่ออเดอร์ก็ได้นะคะหนึ่งแถมหนึ่งไปเลยนะแอดมาได้เลยนะคะหลังไมค์ยังไงก็คุ้มนะคะเราไว้เจอกันค่ะบ๊ายบาย